รออูนานมากแล้วฮะปูผมก็เป็นคนจับได้ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยนานจริงเลย
เสียงบ่นเนี่ยนะมันทำให้ต้องรีบ
อ๋อ
นี่รีบแล้วนะเนี่ย
ต้อง complain ก่อนนะถึงจะมาได้
นี่รีบแล้วนะเนี่ยนี่รีบออกแนวรีบ
นี่ไปทำอะไรมากับปูเนี่ยใช้เวลานานมากเลยอ่ะ
ปูเขา เอาต้องเอาไปทำให้สุกก่อนสักนิดนึง
เอายังไงหิวจนแบบไส้จะขาดอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าอยากกินพวกปูที่แบบเหมือนร้านอาหารจีนเขาทำกันอ่ะปูผัดพริกไทยดำที่มันแห้งๆนึกภาพออกปะ
อ่า อื
ที่แบบว่าไปกินแล้วเราก็แบบต้องดึงขึ้นมาแล้ว
ม
โดยไม่มีน้ำ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนรีบทำกันดีกว่า
อ่ะ รีบทำเลยเหรอ
ใช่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 
โอเคครับอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอให้ดู
บอกส่วนผสมสักนิดนึง
ส่วนผสมก่อน
โอเค
งั้นเสร็จแล้วครับ
ยัง
สวัสดีครับ
อีกทีนึงก่อน
เอาไม่ใช่เหรอ
ติดไฟ
อ๋อ
และเพราะว่าเมื่อกี้ใครบ่นหิวยังลีลายนะน่ะ
อ้าวก็ทางข้างหลังก็ทำให้เสร็จแล้วไม่ต้องทำเองแล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นป้าเขาบอก การที่เราทำปูพริกไทยดำเนี่ยผมนี่ข้างๆคุณอู๋นี่คือเครื่องบดสมัยโบราณ
อืม อุตส่าห์เอามือบังเดี๋ยวบังไม่มิดนะเนี่ยอืม
ครับคือครกนะครับเราก็จะตำเครื่องกระเทียมนะฮะ
ครับแล้วก็ร้องคาราโอเกะ
อาลาลาอาลาลาอาลาลา
<laughs>
ก็จะตำ เพราะว่าพริกไทยดำเนี่ยตำมาเสร็จแล้วเนี่ยใส่กระเทียมไปเนี่ยมันจะยึดติดกัน
อืม
เหมือนกับยางรถกับถนนยังไงอย่างนั้น โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้พริกไทยดำโอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
โทษนะครับรับ
เป็นไงพอกระเทียมกับพริกไทยเนี่ยครับเนี่ยฮะเริ่มหอมขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ใส่ปูได้เลยอ่ะปูใส่ปูมา ปูนี่ทางคุณอู๋เขาไปลวกมาเรียบร้อยแล้วฮะก็จริงๆแล้วผัดให้เข้ากับน้ำมัน กระเทียม
ให้พวก
ทุกอย่างเข้ากัน
ให้เข้ากันให้มันซึมเข้าไปในเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ปูที่นี่เขาสุดยอดเลยจับมาเป็นนี่จากอโลฮาโฮมสเตย์
ใช่เขาเรียกว่าปูอโลฮา
ปูอโลฮา
นี่ส่งตรงมาจากฮาวายเลยนะเนี่ย
<laughs> ถ้า6 โลไม่ได้อโลฮาโลห้าเท่านั้นนะ <laughs> ปรุงรสเลย
โอเคก็ไม่ยากครับก็ใช้น้ำปลาที่ดีนี่ครับท่านผู้ชมน้ำปลาที่ดีนะฮะจะทำปลาสดนะครับแล้วจะมีความเข้มข้นเนี่ยจะมีความหอมธรรมชาติของปลา
อืม
แล้วก็มีความกลมกล่อมอยู่แล้วไม่ต้องใส่ผงชูรสหรืออะไรนะฮะแล้วก็จะมีค่าฮิสตามีนต่ำค่าฮิสตามีนเนี่ยคือถ้าทานมากๆเนี่ยจะเป็นมะเร็งก็ขาดไม่ได้ก็มีน้ำตาลทรายขาวนะฮะ
อ่า ครับ
ใส่พวกหอมแล้วก็จะพริกหยวกที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเป็นไง
ครับผม ตามด้วย
I gotta go, gotta go before I do something lame.
ตอนนี้เราใส่ผักสักนิดนึงแล้วที่เราขาดไม่ได้ก็ใส่ซอสหอยหน่อยมันจะได้ความกลมกล่อมแล้วมีความแค่แบบ
ครับ อ๋อ
มีความหนืดมี texture มีความหนาแน่นของมัน
เท็ก โอเค
นะครับแล้วน้ำมันหอยที่ดีเนี่ยต้องทำจากหอยแท้ๆมีความแตะ
อ่า ยี่ห้อนี่อะไรเนี่ยอ๋อเมกาเชฟอืม
เมกาเชฟเมกาเชฟเป็นไง แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยราดลงไปเลย
อืมโอ้โห
สุดท้ายครับท่านผู้ชมก็จะใส่พวกต้นหอมกับพวกขึ้นช่ายลงไป
ขึ้นช่าย มาจานร่อน ยังไม่ให้จานร่อนเดียว ถ้าพีร่อนด้วย
เสร็จ สมบูรณ์แล้วครับตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูจากกระทะเลยเป็นไงเป็นไงน่าทานปะ
หนอ โอ้เนี่ยปูนี่ตั้งชื่ออันนี้เป็นปูกินพริกหยวกเพิ่มเข้าไปอีก
จำได้ป่ะเนี่ยกี้นี้ที่เราตกปลาที่ตัวใหญ่ๆได้จำได้
จำได้จำได้รีบทวงเลยนะรีบทวงเลยนะ
เพราะอย่างเดียว มันไม่พอวันนี้ต้องมาที่อโลฮานี่ต้องมีสักอย่างน้อยสักสองอย่าง
โอเคที่นี่
ปลากับปู
โอเค
ดีไหมงั้นเราเสกมาเลยดีกว่า
ได้ได้ ได้ง่ายอย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วก็เสร็จแล้วด้วยเมนูต่อไปคือซาชิมิปลา
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่กินทั้งอย่างนี้ไม่ได้เราต้องปรุงให้สุกก่อน
ไม่ใช่ อ๋อ
อ่า
งั้นเมนูต่อไปเป็นอะไร
เป็นอะไรดีให้เพื่อนคิดว่ามันเป็นอะไรดี
โอเคเดี๋ยวจัดไปฮะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคนะโอเคอย่าหายนะ
เออรับรองรับรอง